สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวกลับมาอีกแล้วครับผมวันนี้ผมมีเมนูดีๆง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับสลัดมันฝรั่งครับผมส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยโอเคครับอย่างแรกผมมีมันฝรั่งนะครับเป็นมันฝรั่งใหม่นะครับคุณผู้ชมสังเกตสีเขาจะค่อนข้างสว่างกว่ามันฝรั่งแบบที่เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันเก่ามันสีมันจะเข้มกว่านี้นะครับผมมีปาปิก้านะครับผมมีมายองเนสมายองเนสผมแนะนําให้ใช้แบบ ไม่หวานนะฮะให้แบบเป็นรสธรรมชาติเลยไม่ต้องไปเจอกลิ่นอะไรนะครับมันจะมีอยู่ยี่ห้อนหนึ่งนะที่เป็นอย่างนั้นที่คุณภาพดีนะครับก,ก็ลองไปเลือกดูละกันหรือถ้าคุณผู้ชมคลึกหน่อยกต็ตีเองก็ได้นะครับเราเคยโชว์ไปแล้วนะครับก็จะได้รสชาติที่ธรรมชาติสุดๆแล้วคุณผู้ชมก็จะร่าด้วยมมนะครับผมมีพ a ลสลี่สับนะครับแล้วก็มีอ่านี่คือเชด a านะครับมีทั้งเนี่ยมันมันมิกซ์กันมาทั้งสีส้มสีขาวเชด้าปกติมันจะมีอยู่2 3สมสีเนี่ยครับส่วนนี้ง่ายครับ ทำง่ายๆโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเริ่มที่มันฝรั่งกันนะครับอ่เหมือนเดิมนะฮะสไตล์ช่วงหลายๆเมนูวันนี้คุณผู้ชมจะสังเกตว่าเมนูมันฝรั่งเราเยอะแล้วผมก็ไม่ปลอกอ่ไม่ปลอกเปลือกด,ด้วยนะครับก็ให้ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ดังนั้นสําคัญมากในการเลือกมันฝรั่งและทำความสะอาดดีๆนะครับถ้ามีแปลงแบบแปลงเฉพาะสําหรับ เอา่มาแปลงขัดมันเลยก็ได้ขัดเปลือกแต่อย่าไปเอาแปรงซักผ้าหรือแปรงขัดเท้านะอย่างนั้นเดี๋ยวจะอร่อยนะครับก็แปรงสีฟันก็ได้คุณผู้ชมแปรงใหม่หน่อยทูทูทูท,ท,ทูให้เปลือกมันสะอาดนะครับมันนิ่มๆนิดนึงอย่าให้อย่ายให้มันชำ้ำเดี๋ยวผมจะหั่นเป็นชิ้นเต๋าง่ายๆนะครับไม่ต้องเอ่อเรียกว่าอะไรไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องสวยมากนะครับทั้งเปลือกเลยแล้วเหลือเราจะเอาไปต้มนะครับจนมันนิ่มแล้วเดี๋ยวเราเอามาทําสลัดกัน โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสลัดกันนะครับผมจะเริ่มเอามายองเนสลงไปก่อนเลยคือแล้วเราจะทำอาหารให้อร่อยมือเราต้องเลอะนะครับคุณผู้ชมอย่าแปลกใจนะครับ <laughs> อ่างนวลอ่างนี้ <laughs> จริงๆผมเป็นคนเลอะเทะครับเช็ด <laughs> <laughs> มือเลยโอเคมายองเนสดูน้อยไปหน่อย ผมบีบบอกแล้วผมไม่บอกยี่ห้อเห็นไหมทมันเยอะนิดนึงเพราะมันเราค่อนข้างเยอะเอะลงเกลือฟืบฟืบยีเลยครับสูตรนี้ผมไม่ได้ใส่พวกน้ำส้มสายชูหรืออะไรนะครับมันก็จะไม่มีรสเปรี้ยวผมไม่อยากให้มันเปรี้ยวมากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีครีมครีมมันมีมายองเนสอยากให้เปรี้ยวหน่อยก็จะใส่แบบพวกวินิก้าหรือว่าพวกไวทไวายวินิก้าก็ได้นะครับ ใช่ว่าถ้าเป็นเร d wine vinegar สีมันจะเปลี่ยนนะคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแต่ผมไม่ใส่นี้เราก็บอกทางเลือกให้นะครับผมแอบใส่ปาปิกา้าอันฝรั่งต้มเสร็จเรียบร้อยเสร็ดน้ำเอาลงมาเลยนะครับเชิมน้าคุกเลยครับคุณผู้ชม ันนี้ผมอยู่ต่อหน้าคุณผู้ชมผมก็มีอาวุธแต่ถ้ารับหลังผมจะคุกเขาด้วยความเค็มธรรมชาติของผม <c oughs> <c oughs> อันนี้น่าจะเป็นเมนูที่เห็นกันได้บ่อยๆตามร้านอาหารฝรั่งทั่วไปนะครับหรือว่าในพวกที่มีบุฟเฟ่เขาก็จะมีเพราะว่ามันทานง,ง่ายนะครับแล้วก็แอบอยู่ท้องด้วยคุณผู้ชมนะเขารลายนั่นะเขามีแบบ ตัดกำลังอ่ะออให้อยู่ท้องจริงๆอันนี้เหมาะมากเลยผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าทาปาร์ตี้ที่บ้านนะไม่ว่าจะไซส์เล็กหรือใหญ่ยิ่งให้ใหญ่ๆก็ยิ่งดีนะคือเราเอาอันนี้ตัดกําลังมันจะได้ไม่ต้องกินเยอะและอาหารที่ทําน้อยๆออ,ออกจังนะครับมันก็เป็นเทคนิคในการแกล้งเพื่อนนะโอเคอตัวมาอยองเนสเริ่มไปทั่วๆแล้วทีนี้ผมลงปาปริก้าเพิ่มให้มันได้สีสวยๆคุณผู้ชมแต่ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวตอนจบเรามาแต่งทีหนึ่ง โอเคแล้วผมลงฮัสซี่นิดนึงฟืดเราเสิร์ฟทั้งโบงยางลยดีไหมก็ได้นะจริงครับคลีนดีๆหน่อยนเนาะหาพวกนะโอเคครับคนใบให้มันคลุกเคล้าเข้ากันแล้วแต่คุณผู้ชมจะพอใจนะครับเดก่อนผมคลุกๆๆๆแล้วโอเค หลังจากนั้นคือจริงๆเราก็สเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมผมลงเชดดาต่านิดหนึ่งสตรีรอบเช่นเดิมลูกลาของผมปาปิก้ารอบๆเพิบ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  ลายสีสันสวยงามทีนี้คุณผู้ชมในความที่มันเป็นสลัดโบครับโอเคเคครับ mm hmm. คุณผู้ชม mm hmm. เสร็จเรียบร้อย สลัดมันฝรั่งโปรตีโตสลัดของผมง่ายๆเสิร์ฟทั้งอย่างนี้เลยคือผู้ชมใครใครกินก็ตักกินอย่งเราเองนะครับพร้อมแล้วเสิร์ฟเลย